มาครับพี่น้องในอ้วนชวนกินพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแก้หนาวแบบสดฮ้อนๆแบบคล่องคอคล่องคอแบบนี้ครับพี่น้อง ต้มตีนไก่พี่น้องต้มแซ่บครับต้มแซ่บนี้แบบนี้บักพริกลอยอองลองแองแรงแบบนี้ตีนไก่แบบยุ่ยๆแบบนี้ครับวิธีการทำทำจังไดตามอ้วนมาเลยนะครับมื้อนี้อ้วนได้ตีนไก่หรือขาไก่ครับนี่ครับยังบ่ตัดเล็บครับหนึ่งกิโลกรัมครับเราเอามาตัดเล็บก่อนครับนี่แบบนี้ครับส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 ับลงไปครับพี่น้องตัดเล็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับตัดเพื่อหยังเวลากินมันก็สิบ่ได้แท่งเหงือกแท่งปากนะนี่ครับใครไม่ถนัดสับมีดคมๆแล้วก็เอาตัดตัดแบบธรรมดาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเก่งแล้วคล่องแล้วก็สับไปนะครับระวังนิ้วเจ้าของน้ำเด้ออย่าว่าตัดเล็บตั้งแต่ตีนไก่ไปว่าสวกใส่เล็บเจ้าของน้ำเด้อพี่น้องนี่ครับสับปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยครับทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยเอาให้มันเหมือนสุเล็บเด้อพี่น้องเด้ออ้วนก็จักเหมือนบ่เหมือนดอกนี่ครับเรียบร้อยแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดครับไปตั้งหม้อครับใส่น้ำประมาณสักสามลิตรครับเทลงไปครับหลายๆครับเป็นหยังก็ใส่หลายครับแต่อ้วนเวลาต้มแล้วมันสิคอยเปื่อยครับมันจังสิเปื่อยครับต้มโดนเติบครับอันดับต่อมาก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็ตามด้วยตีนไก่ครับพี่น้องบ่ต้องรอให้น้ำเดือดเด้อพี่น้องเด้อคาน้ำเดือดแห้งเฮาใส่ตีนไก่ลงไปมันสิหดมันสิงอครับพี่น้องแล้วก็ค่อยๆต้มไปครับติดแก๊สไฟแรงไปเลยครับนี่ก็สิมีฟองมีอิหยังขึ้นมาแน่พี่น้องก็ค่อยๆซ้อนออกแบบนี้นะครับฟองนี่ก็สิเป็นคราบเลือดคราบอีหยังของไก่นั่นแหละพี่น้องมันสิได้น้ำขุ่นครับพี่น้องไปเตรียมเครื่องกันต่อครับนี่ครับมื้อนี้ได้ใส่หอมแดงครับประมาณสิบห้าหัวครับเอามาทุบพอบุบๆแบบนี้นะครับอย่าไปตำให้มันแหลกเด้อทุบเอาความหวานความหอมมันซื่อๆครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ตามมาด้วยข่าครับมื้อนี้ใส่ข่าหั่นแว่นประมาณจักสิบแว่นนี่แหละพี่น้องนี่ข่านี่ก็บ่อ่อนบ่แก่ปานใดพอซอยง่ายๆดีๆนี่แหละพี่น้องโอ้ยมือข่อยก็เลยสิไปนำนี่ครับตามด้วยตะไคร้ครับตะไคร้เอามาทุบเหมือนกันครับสี่ต้นครับพี่น้องแล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ครับจักสามท่อนกับพ่อครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับสี่ต้นแต่หั่นสามท่อนเด้อแล้วก็ตามมาด้วยใบมะกรูดครับเอามาฉีกครับฉีกเพื่อเพิ่มความหอมครับจุ้ยฉีกให้มันถือก้านเด้อพี่น้องเด้อตรงการมันหักมันแห่งสิหอมหวนหวนครับนี่ ตามมาติดติดกับหอมเปรย์ครับพี่น้องบ้านข่อยเอิ้นหอมเปรย์บ้านหมู่เจ้าเอิ้นว่าอิหยังครับนี่ครับแบบนี้ครับนี่หั่นไว้เถอะโรยหน้าครับแล้วกับบักพริกแห้งครับพริกแห้งเอาไปทอดครับนี่ความเผ็ดความหยังก็ตามใจชอบครับอันนี้บ่ได้ยึดติดครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆพอนัวๆแซ่บๆครับทอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เอาไปโขลกหยาบๆประมาณนี้ครับพี่น้องนี่สิได้พริกทอดโขลกแบบนี้ครับนี่ตัดมาที่หม้อของเฮาประมาณสี่สิบห้านาทีอ้วนถึงจะมาใส่ข่าตะไคร้หอมแดงใบบักหูดเด้อพี่น้องเป็นหยังคือบ่ใส่ตั้งแต่ตอนแรกอ้วนคันใส่ตั้งแต่ตอนแรกเลยน้ำมันสีเขียวคักโพดครับพี่น้องนี่น้ำจากเครื่องสมุนไพรของเฮานี่ครับคันต้มโดนหลายมันก็สีเขียวครับพี่น้องนี่แบบนี้เรียบร้อยแล้วมาปรุงครับพี่น้องใส่ สักหนึ่งส่วนสี่ของก้อนสิบบาทละพี่น้องใส่ลงไปครับนี่ครับแล้วก็ตามด้วยผงนัวครับเมเยสู้ครับใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อยผู้ใดบ่ใส่บ่แซบเลยครับแล้วก็ตามด้วยรสดียังมาใส่รสดีอยู่พี่น้องใส่รสดีไปอีกหนึ่งช้อนครึ่งครับช้อนแกงเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็น้ำปลาอีกสี่ช้อนโต๊ะครับเพิ่มความนัวในขั้นตอนนี้แหละครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปอีกครับรวมเวลาต้มทั้งหมดนี่ประมาณจักชั่วโมงนิดๆพุ่นละพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดมักเปื่อยหน่อยเปื่อยหลายคันมีมันขึ้นมาอีกพี่น้องก็ค่อยซ้อนออกครับสีน้ำซุปของเรามันจะได้สวยใสไร้โอ้ยที่ติครับนี่ครับแบบนี้ครับผู้ใดขี้คร้านซ้อนกับบ่เป็นหยังครับแซ่บคือกันครับตุ๋นไปเรื่อยๆครับหนึ่งชั่วโมงนิดๆผ่านไปไวเหมือนโกหกพุ่นแล้วนี่ก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ตีนไก่ของเราก็เปื่อยยุ่ยดีแล้วครับพี่น้องแล้วก็มา เติมความเผ็ดครับพี่น้องใส่ลงไปครับผู้ใดมักหลายมักเผ็ดหลายก็ใส่ลงไปหลายๆครับพริกทอดที่เขาโขลกไว้ในขั้นตอนมื้อแรกนะครับพี่น้องแล้วก็ตามมาด้วยผักชีฝรั่งครับใส่ผักชีฝรั่งหรือหอมเปรย์ลงไปแล้วปิดแก๊สทันทีครับพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องก็จังค่อยมาเติมน้ำบักนาวเด้อพี่น้องเด้อการเติมน้ำบักนาวนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเปรี้ยวมักหวานครับเติมบักนาวแล้วห้ามปิดแก๊สเด้อพี่น้องมาเสียเดี๋ยวมันขมเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแล้วก็ชิมรสตามชอบครับนี่แบบนี้ครับต้มแซ่บตีนไก่บอกเลยว่าสูตรนี้นี่โอ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจคันใดพริกขี้หนูมาอีกจักหน่อยนี่คือสิโอ้ยเด็ดแห้งแต่ในป่าบ่มีพริกขี้หนูดอกพี่น้องก็เลยบ่ใส่ใส่แต่พริกทอดนี่แหละครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับต้มแซ่บตีนไก่แบบเปื่อยๆแซ่บๆแบบหลุดปืดหลุดปืดผู้ใดอยากให้เปื่อยหลายก็ต้มไปจัก สองสาม ชั่วโมงกันแล้วแต่แต่แต่อย่าลืมเติมน้ำเด้อมันสิไหม้หม้อนี่ครับสำหรับอ้วนเอาแค่นี้ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับจัดถ้วยจัดจานพร้อมแล้วผู้ใดมีน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยก็ถือมาเด้อทางนี้กับแกล้มพร้อมแล้วครับสดฮ้อนๆกับอากาศหนาวๆเย็นๆไปทำกินกันเลยครับ